สวัสดีครับ หากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือน ข่าวสาร และเรื่องราวดีๆ กับทางช่องของเราด้วยนะครับ เปิดคำทำนายหมอปลาย เคยทักคดีน้องต่อ ก่อนแม่นิ่มรับสารภาพ พิธีกรได้กล่าวว่า ตอนนี้มีคดีน้องต่อ ถูกอุ้มหายไป ไม่รู้ไปไหน ท่านได้ติดตามบ้างไหม ภิกษุณีปายตอบว่า เอาตามความจริง เพิ่งกลับมาจากอินเดีย ไม่ได้ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นชัดเจน แต่ท่านน่ะ พอที่จะนั่ง มีนิมิต มีความรู้สึก สัมผัสพิเศษอะไรไหม ว่าเรื่องของน้องต่อสรุปแล้ว น้องหายไปไหน ภิกษุณีปายกล่าวว่า ตรงนี้น่ะ ขอไม่ยุ่งดีกว่า เพราะเป็นเรื่องของครอบครัว คิดว่าครอบครัวหรือคนทำน่ะ รู้อยู่แก่ใจอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นน่ะ ก็คงถามไม่ได้ว่า โดนลักพาตัวไปไหม ยังอยู่ไหม หรือว่าล้มหายตายจากไป พวกเราน่ะก็เป็นห่วงเด็กตัวกระเปียก ภิกษุณีปายบอกว่า ละไว้ในฐานที่เข้าใจดีกว่า พิธีกรน่ะได้กล่าวว่า ถ้าใครก็ตามที่คิดไม่ดีกับเด็กถึงขนาดนี้ ท่านว่ามันจะต้องมีเรื่องอื่นเคลือบแคลง แฝงผลประโยชน์อะไรหรือเปล่าไหม เพราะเด็กน่ะก็ทำอะไรใครไม่ได้หรือเปล่าตัวเท่านี้ ภิกษุณีปายกล่าวว่า จริงๆเราขอพูดแบบตรงๆกันเลยว่า การที่คนเราน่ะ จะรักกันมันก็ควรที่จะคุมการมีบุตรให้ดี เมื่อวันหนึ่งที่หลุดแล้ว เด็กเกิดมา ต้องการหรือไม่ต้องการอันนั้น มันคือสิ่งสำคัญ การคุมอารมณ์ของพ่อแม่คือสิ่งที่สำคัญเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยขอไม่ยุ่งเกี่ยวกับคดีน้องต่อ แต่ขอเตือนทุกคนที่อยู่ในสังคม และเริ่มโตขึ้นทุกวัน ต้องคิดให้ดีก่อนจะมีบุตร ต้องคุม ต้องคิด และระวัง พิธีกรกล่าวว่า ในบางศาสนาอย่างเช่น คริสตศาสนา เขาก็จะบอกว่าลูกเป็นของขวัญของพระผู้เป็นเจ้า พระองค์เท่านั้นที่ทรงทราบว่าใครคือเหมาะที่จะเป็นพ่อแม่ เด็กที่จะเกิดมาทุกคนก็ต้องเป็นความเหมาะสมดวงชะตาชีวิต มีสิ่งที่ถูกกำหนดมาไม่ใช่หรือคะ ภิกษุณีปายตอบว่าจริงค่ะ เป็นเจ้ากรรมนายเวรที่เขาเรียกว่าติดตัวที่สุดด้วย ศาสนาพุทธสั่งห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิต แต่ ปัญหาในปัจจุบันนี้ เรื่องแบบนี้เป็นสิ่งที่ฟรีมากๆ แล้วก็ไม่คิด มันมีความเละเทะ จนมันพลาดได้ ฉะนั้นน่ะ สิ่งที่มันพลาดขึ้นมา คือความไม่ตั้งใจ แล้วมันทำให้เกิดปัญหาสังคมในระยะยาว เด็กเกิดมากว่าจะโตขึ้นมาน่ะ อายุได้ขนาดนี้ กว่าจะได้รับการศึกษาต้องใช้เงินเท่าไหร่ ต้องใช้ความรักเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดมาโดยไม่มีความรักหนักกว่า พิธีกรกล่าวว่า เพราะฉะนั้นน่ะ ใครก็ตามที่มีพฤติกรรมทำให้เด็กเกิดมา จะต้องมีความรับผิดชอบ ภิกษุณีปลายตอบว่าถูกต้องค่ะ ความคืบหน้า ภิกษุณีปลายหรือหมอปลายพรายกระซิบ ทักแรงปีกระต่าย คนมองว่ากระต่ายทอง แต่หลวงพี่มองว่าน่าจะเป็นกระต่ายถูกทอด หรือกระต่ายไฟ สีเขาทองจริง แต่เขาน่ะ ทองแบบอ่อนแอ ทองแบบทรมาน กระต่ายดิ้นรนสู้มากกว่าทุกปี ถึงแม้มีความเป็นไฟ บางคนโกรธแต่มีแรงที่พุ่งทะยาน แต่แบบโกรธที่อ่อนแอ แต่ทำอะไรไม่ได้ ปี สองห้าหกหก จะเป็นกระต่ายที่อ่อนแอ ปี สองห้าหกหก เป็นปีที่ควรจะสะสมบุญ ปี สองห้าหกหก จะเป็นปีเกี่ยวกับศาสนาความเชื่อ อะไรที่เกี่ยวกับความเชื่อ เกี่ยวกับศาสนาจะมาแรงมาก ถ้าจะจับโอกาสให้จับโอกาสแบบนั้น แต่เกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจ เศรษฐกิจค่อนข้างแย่ ถามว่าแย่มากไหม กระต่ายโดนทอด ให้ใช้หลักในการแก้เคล็ดว่า เวลาเราพูด พยายามอย่าพูด สองห้าหกหก ให้ใช้ สองศูนย์สองสาม กระต่ายจะมีความแข็งแรงขึ้น แก้เคล็ดด้วยการใช้ สองศูนย์สองสาม ความแข็งแรงของความร้อนของไฟ และความร้อนของธาตุอะไรทั้งหลายแหล่ จะช่วยส่งเสริมทำให้คนที่มีอิทธิพล หรืออยู่ใต้อิทธิพล มีความแข็งแรงมากขึ้น มากกว่าเลข หกหก หกหก น่ะ จริงๆมองแล้วมีทั้งความรักความเป็นเสน่ห์ แต่มันอยู่ด้วยความที่ใจอ่อน การยอม การถูกอ่อนข้อ การถูกตัดแขนตัดขาเป็นหลัก ยิ่งมาโดนไฟลวกเป็นหลักแย่เลย แก้เคราะห์ด้วยการบอกว่า เป็นปี สองศูนย์สองสาม ใช้ปีคศเป็นหลักในการดำเนินชีวิต จะเป็นการแก้เคล็ดในตัว และในเรื่องของการทำบุญหรือทำธุรกิจที่เกี่ยวโยงกับศาสนา หรือจะต้องแบ่งส่วนให้กับศาสนาแล้วกรวดน้ำเยอะๆ จะช่วยได้ดี เห็นชัดๆเลยว่าศาสนามาแรงทั้งบวกและลบ ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด หลวงตามหาบัวเคยได้เทศน์ถึงทักษิณบางช่วงบางตอนดังนี้ครับ นี่เราทราบมาเต็มหูเต็มตาเต็มใจของเรานะ ที่เรามาพูดนี่นะ มันออกมาทุกแง่ทุกมุมเลย ป่าป่าเถื่อนๆนี่นะ มีตั้งแต่สิ่งที่จะเผา เป็นฟืนเป็นไฟ มุ่งหน้าต่อประธานาธิบดีชัดเจน แล้วเดี๋ยวนี้น่ะ พระมหากษัตริย์เหยียบลง ศาสนาเหยียบลง ชาติเหยียบลง นั่นละ วงยักษ์ วงผี วงเปรต วงมาร อยู่ในนั้นหมด ที่ว่าเวลานี้ก็เตือนรัฐบาล เพราะรัฐบาลจะพาคนทั้งประเทศนี้ผิด เพราะอาจเอื้อม เอาเหลือเกิน จะเป็นประธานาธิบดี ไม่บอกมาก็ตาม เรื่องชัดเจน มาแล้ว บรรดาลูกศิษย์ลูกหาทั่วประเทศไทย ไม่ใช่คนหูหนวกตาบอด เขารู้เหมือนกัน ไปเรียนวิชาแบบไหน วิชาแบบนี้ในเมืองไทยเราน่ะ ไม่เคยมี วิชาแบบจะกลืนโลก กลืนสงสาร กลืนชาติ กลืนศาสนา กลืนพระมหากษัตริย์ วิชาเมืองไทยที่เราเคยเรียนน่ะไม่มี เวลานี้กำลังจุดๆๆ นี่คำว่าเทวทัตแทรกธรรม เทวทัตทำลายพระพุทธเจ้า นี่ก็กำลังเข้ามา เทวทัตยังรู้โทษ เทวทัตเป็นข้าศึก ศัตรูต่อพระพุทธเจ้า เวลาพระเทวทัตแยกตัวออกไป เป็นศาสดาองค์เอกขึ้นมาน่ะ แข่งกับพระพุทธเจ้า เขาบอกพระอานนท์ก็นำมาทูลบอกว่า เวลานี้พระเทวทัตแยกตัวจากพระองค์แล้ว ไปเป็นศาสดาองค์ใหม่แทนพระองค์ หรือจะว่าแข่งพระองค์ก็ได้ พอพระองค์รับทราบแล้วก็ว่า เออ ภาษิตนี้เราก็ไม่ลืม เพราะเป็นภาษิตที่สะดุดใจอย่างแรงกล้า ที่พระเทวทัตไปทำลายพระพุทธเจ้า พระองค์ทรงปรงสังเวช เออ ท่านว่างั้น สุกรานิ อสาทูนิ อัตโน อหิตานิ จะยังเว หิตัญจะ สาทัญจะ ตังเว ปรมะทักกรัง สิ่งที่เลวร้ายทั้งหลาย ทั้งไม่เป็นประโยชน์แก่ตน และไม่เป็นประโยชน์แก่ส่วนรวมด้วย สัตว์ที่ชั่วช้า ลามก ทำได้ง่าย ส่วนกรรมใด งานการใดที่เป็นประโยชน์แก่โลก แก่ตน ด้วยแก่ผู้อื่นด้วย ดีด้วย งานนั้นสัตว์ประเภทนี้ทำได้ยากอย่างยิ่ง นี่พระพุทธพจน์ พระองค์แสดงไว้แล้ว พระเทวทัตยังดีนะ กลับมาถวายคางกันไกร เห็นโทษเห็นภัย กราบทูลพระพุทธเจ้า พระองค์ก็รับสั่งว่า เออ เราก็เสียดาย แต่มานี้หลักธรรมชาติ คือความชั่วของตัวเอง นั่นแหละ เป็นไปเอง ไม่มีใครที่ควรจะไปตำหนิเขา กรรมของตัวเองทำ แล้วก็จะบังคับตัวเอง นี่จะมาหาเราตถาคตนี้ มาถึงเพียงหน้าวัดเท่านั้น ไม่เข้าถึงเราก็จะถูกแผ่นดินสูบ ท่านว่าอย่างนั้น แล้วเทวทัตก็มาถึงนั่นจริงๆ หามกันลงมาที่สระหน้าวัด บรรดาลูกน้องทั้งหลายลงอาบน้ำ พระเทวทัตก็จมลงไป แล้วไม่ได้อะไรที่นี่ จนตรอกเต็มที่แล้ว ว่าจะมาขอขมาโทษ จะถวายบูชาด้วยความเห็นโทษของตัวเองก็ไม่ทัน พอแผ่นดินสูบลงไปน่ะ ถึงคางกรรไกร เลยขอถวายคางกรรไกรเป็นวาระสุดท้ายแล้ว เห็นโทษตัวเองอย่างเต็มเหนี่ยวแล้ว ยกพระพุทธเจ้าขึ้นเป็นอย่างสุดยอด ขอถวายคางกรรไกรนี้เป็นพุทธบูชาแก่พระองค์ แล้วก็จมลงไป พระพุทธเจ้าก็ทรงยิ้มละที่นี่ เออ ไม่มีทางตำหนิแหละ ท่านว่าอย่างนั้น กรรมชั่วก็พาให้คนชั่ว ดังที่เทวทัตเป็นอยู่นี้ ที่เขาถูกแผ่นดินสูบนี้ คือกรรมชั่วของเขาทั้งนั้น ไม่ลำเอียง เขาก็จำต้องลงไป ตกนรกอเวจีเป็นธรรมดา แต่กรรมดีของเขายังมีนั้นคือความเห็นโทษ เฉพาะอย่างยิ่ง ท่านย่นมาคือความเห็นโทษ และถวายคางกรรไกรต่อเราคถาคตเพื่อเป็นบูชา ชะล้างสิ่งที่เป็นโทษของตน